นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กรรมใดใครก่อกรรมนั้นรู้ กรรมถูกผู้ถูกนามได้เสมอ เมื่อมีสุขมีทุกข์ได้พบเจอ กรรมเสนอ กรรมส่งผล ยุติธรรม ทุกวันนี้มีสำนักอ้างตนเองว่าเป็นผู้วิเศษ ประกาศแก้กรรมได้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด เป็นช่องทางทำกรรมชั่วไม่เกรงกลัวบาปกรรม ตามให้ผลค่านิยมเลี้ยงชีพที่งมงายหลงผิด ลวงหลอกล่อคนที่มีทุกข์ ขาดที่พึ่งทางใจ กระเสือกกระสนดิ้นรนด้วยชีวิตไร้แสงสว่างทางปัญญา เมื่อกระทำด้วยเจตนานั้น ผลกรรมผลักดันให้ติดหล่มหลุมพรางในทางผิด ส่งเสริมให้เชื่อตัดเวรตัดกรรม ล้วนห่างไกลจากคำสอนพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ใช้สติปัญญามีหลักเหตุผล ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ดำรงตนด้วยความไม่ประมาท ไม่เอาความโลภเป็นใหญ่ ไม่ถูกความโกรธเข้าสิง ไม่หลงระเริงกิเลสกามและตัณหา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุผล สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากกรรมที่ทำสั่งสมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้เกิดขึ้นจากพระเจ้าและไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไป อยากให้ชีวิตดีจะต้องทำเหตุดี อยากรับประทานผลไม้ที่ดี จะต้องหาเมล็ดพันธุ์ผลไม้ที่ดีมาปลูก เพราะฉะนั้นความเชื่อในพระพุทธศาสนา สอดคล้องกับความจริงธรรมชาติที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ในสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ มีพราหมณ์เป็นเศรษฐี ชื่อว่าโตเทยพราหมณ์ มีลูกชายสุภมานพ ไม่เคยทำบุญ ตระหนี่ถี่เหนียว เมื่อสิ้นชีวิตด้วยความห่วงทรัพย์และดูหมิ่นพระพุทธเจ้า จึงได้มาเกิดเป็นลูกสุนัข สุภมานพไม่รู้ว่าพ่อของตนเองเกิดเป็นสุนัข เลี้ยงไว้ด้วยความรัก ให้กินให้นอนอย่างดี วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต พระพุทธองค์ประทับหน้าบ้าน พระพุทธองค์ตรัสว่าโตเทยพราหมณ์เมื่อชาติก่อนดูหมิ่นเราจึงได้มาเกิดเป็นสุนัข ชาตินี้ก็มาดูหมิ่นเราอีก เจ้าตายจากที่นี่แล้วจะไปเกิดในนรกนะ ต่อมาสุภมานพได้พบสมบัติของพ่อตนเอง และได้หันมาเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎของกรรมที่กระทำเหมือนบุคคลสี่จำพวกในกรรมสูตร หนึ่ง บุคคลมืดมามืดไป เกิดมาแล้วขัดสนฝืดเคืองยากลำบาก ประพฤติชั่วทุจริตด้วยกายวาจาใจ ตายแล้วไปตกนรกอบายภูมิ สอง บุคคลมืดมาสว่างไป เกิดมาแล้วขัดสนฝืดเคืองยากลำบาก จิตใจเป็นบุญกุศลประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ ตายแล้วไปสุคติโลกสวรรค์ สาม บุคคลสว่างมามืดไป เกิดในตระกูลมั่งคั่ง รูปสวยรวยทรัพย์ เจริญตาเจริญใจ ที่อยู่ที่อาศัยบริบูรณ์ ประพฤติชั่วทุจริตด้วยกายวาจาใจ เมื่อตายแล้วเข้าถึงอบายทุคตินรก และสี่ บุคคลสว่างมามืดไป สี่ บุคคลสว่างมาสว่างไป เกิดในตระกูลมั่งคั่ง รูปสวยรวยทรัพย์ เจริญตาเจริญใจ ที่อยู่ที่อาศัยบริบูรณ์ ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ กายแตกตายไปเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ผลที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เป็นตัวชี้นำให้ได้รับผลจากการกระทำ คนรวยเพราะรู้จักการให้ทาน รูปงามเพราะรักษาศีล มีปัญญาเพราะรู้จักสนทนาธรรมกับบัณฑิต ไม่ประมาทในชีวิตที่มีอยู่ ไม่ได้เกิดจากคำอ้อนวอนร้องขอของผู้ใด บาปและบุญให้ผลเสมอกัน คือความยุติธรรม ดังพุทธสุภาษิต นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี คนรวยคนจนทำชั่ว ย่อมรับผลของความชั่ว ย่อมอยู่ร้อนนอนทุกข์ แม้จะไม่บอกใคร จิตใจเหมือนร้อนถูกไฟเผา เหมือนตกนรกทั้งเป็น คนทำชั่วแม้จะอยู่บนปราสาทตึกสูงห้องแอร์ ปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้ แต่ตัวเองย่อมรู้ เมื่อทำดีทำชั่วสะท้อนไปสู่ทางที่ทำ เช่นในกุศลกรรมบท สิบประการ กายกรรมสาม เว้นการฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ทางเสื่อมทราม วจีกรรมสี่ ไม่พูดเท็จ พูดส่อเสียด คำหยาบเพ้อเจ้อ เหลวไหลลงอบาย และมโนกรรมสาม ไม่โลภพยาบาท พัฒนาตนพัฒนาพัฒนาใจตามคลองธรรม เจตนากระทำคำพูดคิดใบเบิกทางของชีวิต ประพฤติชอบกุศลในเวลาใดเวลานั้น คือฤกษ์ดี ยามดี ขณะดี รุ่งดี มงคลดี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์เป็นต้นแบบของการกระทำความดี ไม่ถือฤกษ์ยามชะตาราศี พระองค์ทรงงานปิดทองหลังพระ ไม่ประสงค์สิ่งตอบแทนใดๆ แต่เหมือนฟ้ามีตา คนทั้งหลายในโลก แซ่ซ้องสรรเสริญ คุณงามความดีของพระองค์ แผ่ขจรขจายไพศาล เป็นเพราะอานุภาพแห่งกุศลกรรมของพระองค์ กุศลกรรมทำความดี ศีลธรรมและทานการกุศล ที่ส่งผลดลสุขเกษมสันต์ กุศลกรรมภาวนาที่สำคัญส่งผลให้บรรลุถึงซึ่งนิพพาน แต่เมื่อใดที่อกุศลต่ำทราม พอกพูน ละโมบโลภมาก คอยฆ่าล้างผลาญให้ใจขุ่นมัว อยากได้ใฝ่ชั่วเป็นตัวมาร หลงไหลไปตามกฎแห่งกรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กฎแห่งกรรมให้ผลอย่างยุติธรรม ไม่มีใครเปลี่ยนแปลง ปฏิบัติขัดเกลาใจเบาว่าง สะอาด สว่าง สงบ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันจิตใจย่อมสูงขึ้น ผลของกรรมดีมีความสุขไม่เดือดร้อน ผลของกรรมชั่วมีความทุกข์เดือดร้อนในภายหลัง เจ็บปวดเผ็ดร้อนเพราะผลแห่งกรรมชั่ว ผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ผู้นั้นจะไม่ทำความชั่ว ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง อย่าดูหมิ่นบาปกรรมจำนวนน้อย จะไม่ด้อยบาปบุญสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชล ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันคนชั่วสั่งสมบ่มบาปบ่อย ทีละน้อยทำไปด้วยใจหลง ย่อมเต็มด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคง บาปย่อมส่งไปนรกตกตามพลัน